สวัสดีครับผมพี่น้องช่องสองก็อะไรก็ถ่ายนะครับผมวันนี้จะพาไปทำเมนู ต้มไส้ใหญ่นะครับผม กินด้วยกันนะครับผมเนาะพี่น้อง วันนี้นะครับผม แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องไปกันเลยครับไปรับชมกันเลยไปครับผม ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราจะไปต้มอย่างเดียวนะครับผมเนาะ ต้มก็ จะมี เครื่องเทศต่างๆนะครับผมเนาะใส่ให้หอมนะครับผม ไปพี่น้องเราไป ลุยกันเลยนะครับผม นี่ก็ไส้ใหญ่นะครับผม เครื่องเทศก็จะมี ข่าเหลืองนะครับผมใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้นะครับผม นี่ตะไคร้นะครับผมเนาะ สูตรนี้เอาไปทำได้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมเนาะ ต้มไส้ ใหญ่หมูนะครับผมไปพี่น้อง ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ไปพี่น้องเราก็ใส่เครื่อง เทศลงไปนะครับผม แล้วก็ รอสักพักนะครับผม นะครับ ไปน้องแล้วก็รอให้สุกกันนะครับผมเนาะแล้วค่อยมาดู แซ่บๆนำกันนะครับผม ไปน้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมแซ่บๆนำกันเด้อน้องเด้อ น้องเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง มาน้องนี่ มาน้องนัวๆนำกันนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม น้อง แซ่บหลายนะครับผมเนาะ เมนูวันนี้นะครับผม น้อง อืม รสชาติก็ใช้ได้นะผม ครับน้องคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมเราพบกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะน้อง ก็เมนู อาหารนะครับผม ทำอาหารเสร็จก็เอามากินนะครับผมเนาะน้องไปน้อง เราพบกันคลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องสองก็อะไรก็ถ่ายนะครับผมเนาะน้อง สวัสดีครับผม